ทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท สามพันหกร้อยหกสิบ ลดให้ สิบ บาท เหลือ สามพันหกร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวบีมว่าบีมจะต่อเติมห้องน้ำสักหน่อยนะคะ ต่อเติมห้องน้ำ อ่าทำเป็นห้องน้ำชักโครกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีห้องน้ำแต่ว่าเป็นห้องน้ำนั่งยอง นะคะ คนเฒ่าคนแก่เขานั่งนั่งยองไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต่อเติมเป็นห้องน้ำชักโครกให้ ห้องน้ำนั่งยองเราก็จะไม่ทุบนะคะ เพราะเราก็เพิ่งสร้างมาไม่ไม่กี่ปีมานี่เอง แล้วก็ถ้าจะทุบก็เสียดายเนาะ เพราะว่าเราแบบทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแล้วตรงนั้นนะคะ เราคิดว่าเราจะทำเพิ่มดีกว่า เพราะว่า สมาชิกบ้านเราก็เยอะ ห้าคนนะคะ ห้องน้ำสักสองห้องก็ก็น่าจะ กำลังเพียงพอมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บของเก็บอะไร นะคะ <laughs> เปิด เปิดกรุนะคะ อันเนี้ยขายพริกขายเสื้อผ้าขาย แตงกวาดอยขายผลไม้ดอยขายผักข้างบ้านนะคะก็จะมีก็จะได้เงินอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะก็ขอบคุณ นะคะทุกคนที่อุดหนุนบีมนะคะ ก็เอามาต่อเติมบ้านต่อ อันนี้มาจากเส้นไหนเนี่ย เหรียญก็เอามาแลกหมดแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นแบงค์ร้อยบ้างเป็นแบงค์พันบ้าง หนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งพัน อ่าอันนี้ก็หนึ่งพัน อันนี้สี่พัน หกพันได้ละอืม อันนี้ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นก็บีมก็ทำไว้เป็นแบบมัดละพันนะ ก็ มันก็อืมน่าจะไม่ผิดพลาดเนาะ หกพันเจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น อันนี้ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองหมื่นสาม หมื่น สามร้อย หมื่นสามร้อยตัวชักโครกซื้อมาแล้วนะคะตอนนี้มีเงินอยู่เท่านี้ ก็น่าจะได้ห้องน้ำแบบ เล็กๆสักหนึ่งห้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่าให้มันสะดวกสบายกับคนเฒ่าคนแก่นะคะแล้วก็อนาคตบีมเองก็แก่นะคะอยากให้ลูกหลานของบีมมาทำใส่ใจบีมแบบนี้ด้วยนะถ้าบีมมีลูกมีหลานตอนนี้ยังไม่มี มีแต่หลาน นะคะ เดี๋ยวจะต่อเติมห้องน้ำด้านนอก โอเค ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ลูกค้าสัญจร ลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าในหมู่บ้าน ลูกค้าข้างหมู่บ้านนะ ขอบคุณทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ แตงกวาดอย เดี๋ยวให้ดูแตงกวาดอย ตอนนี้แตงกวาดอยอยู่ใกล้มือที่สุดละ <laughs> แตงกวาดอยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะคะ แล้วก็ขอบคุณอ่ะช่วงช่วงก้อนเนี่ยมีฟักทองด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ มีผลไม้นะคะ ช่วงนี้ส้มก็กำลังจะออกด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของบิมหรอกแบบเออบางบางสิ่งบางอย่างคือบิมก็รับเขามาอีกทีนึง แล้วก็หอมแดงนะคะ หอมแดงนี่ไปรับจากแม่แจมนะคะ เป็นหอมแดงบ้านบิมเองนะ ตัวบิมเนี่ยเป็นครู <laughs> ถ้าไม่มีหลากหลายอาชีพเนี่ยคือรอเงินเดือนอ่ะมันก็มันมันก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะจริงๆนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ ดูห้องน้ำนะคะ หลังจากที่มันเสร็จหรือว่าตอนกำลังทำเดี๋ยวจะอัปเดตไปให้เรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นห้องน้ำเล็กๆทำมือนะคะทำเองเนาะ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดห้องนะคะ ตอนนี้ของเต็มข้างนอกเลย ลองอ่ะ แพลนกล้องไปดูหน่อย <laughs> กำลังจัดห้องค่ะทุกคน ข้างหน้าเป็นวิวทุ่งนานะคะ ตรงตรงที่บิมเอาของวางเนี่ยสามารถ นอนรับอากาศเย็นๆตาก open air นะคะ แอร์ธรรมชาติได้มานอนมากางเต็นท์บนนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ สั่งสั่งเหล็กสั่งอะไรที่เชียงดาวค้าเหล็ก ทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท สามพันหกร้อยหกสิบ ลดให้สิบบาทเหลือ สามพันหกร้อยห้าสิบ สามพัน เอานี่ไปเลยเมื่อกี้มีมีอยู่กองหนึ่ง สามพัน หกร้อย หกร้อย ห้าสิบมีแบงค์ห้าสิบโอ้ยเราจะแตกแบบนี้เลยเหรอ แตกก็แตกสิฮะ อันนี้สำหรับ อันนี้สำหรับร้านเชียงดาวค้าเหล็กนะคะ เดี๋ยวต้องมานับใหม่อีกทีว่าครบไหม สามพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็มีร้านอีกที่หนึ่งขายหิน ขายหิน อ่าเอาสามพันหกร้อยห้าสิบ ลบ ฮะใช่เหรอ วิไม่ใช่มั้ง ค่าอันนั้นแปดร้อย ค่าไอ้อันนั้นอีกพันเก้า ค่านั้นอีกสองพันห้า เนาะ ห้าพันสองร้อยบาท ห้าพันสองร้อยบาท อืม ไว้แต่ละหมดละ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า อ่ะตอนนี้เหลือเท่านี้หวาย หลังคาใช้หลังคา อันเก่าไปก่อน แล้วก็ ตัวชักโครกได้มาแล้ว อันนี้ ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่อะเรื่องท่อ <laughs> เรื่องท่อเรื่องอะไร เหลืออีก แน่นอนหนึ่งพัน สองพันแน่นอนอ่ะอันนี้ก็น่าจะสามพัน สามพันกว่าบาทแน่นอนอันนี้เอาใส่เข้าไป สามพัน สี่ร้อยห้าสิบ พอเมื่อกี้เอาออกไปแล้วห้าสิบ ใส่เข้าไปอ่ะนี่สามพัน สามพันสี่ร้อยห้าสิบ โอเค ทำให้ประหยัดที่สุดนะคะเดี๋ยว ทำกันเอง ทำกันเองแล้วก็ จะได้แบบ เรื่องของค่าใช้จ่ายค่าจ้างเนี่ยจะได้ตัดออกไป โอเค พร้อมค่ะมาเลย เดี๋ยวเขาจะมาส่งหินส่ง ทรายส่งเหล็กอะไรแล้วนะคะส่งตะปู เดี๋ยวอันนี้จะต้องจ่ายออกไปเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งแล้ว เหลือเท่านี้ ชักโครกซื้อแล้ว อืม